จากที่เคยเอากระดูกไว้ตามเจดีย์ก็จะเอามาไว้ที่โคนต้นไม้เนี่ยอย่างต้นไม้ที่มีชื่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 
ก็มาขุดฝังไว้ที่โคนต้นไม้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
จะเดี๋ยวมันไปถึงนั่นแล้วเพราะนี่มันก็มี
อันนั้นต้นแถวนี้
ก็เนี่ยมีเกือบทุกต้นแหละครับที่มีชื่ออยู่อ่ะ
เดี๋ยวไหนชื่อไหน
น่าชื่อที่ติดอยู่ที่ต้นไม้เนี่ย
ชื่อต้นไม้หรือชื่อคน
ชื่อคน
บ้า
แล้วถ้า บางคนก็ไม่เขียนชื่อจะเขียนเป็นคำคมเป็นสุภาษิตสอนเนี่ยเหมือนอย่างต้นข้างหลังเนี่ย
แต่ทุกต้นที่มีป้ายติดคือมีกระดูกอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่
ทำเป็นปุ๋ยเลย
ใช่ก็คือ6 เดือนมันก็ย่อยสลายไปแล้ว
พอทำพิธีล้างป่าช้าเสร็จทางการก็ให้ตรงเนี้ยเป็นที่ฝัง ไร้ญาติแล้วก็มอบที่ให้สำหรับสาธุชนมาใช้
อ๋อ
เนี่ยสมัยท่านเสด็จพ่อร.5
ครับ
มีอะไรพวกมึงเปิดดูกูตาม
ป่ะ
มา
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus
เพื่อนๆแฟนๆของ The Shock นะครับ วันนี้ผม ขับรถมาดูในโซเชียลเขา มีไอ้คาเฟ่ติดป่าช้า ก็เลยแบบเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปที่ศรีราชาอยู่แล้วไปดู ไป survey ที่จะทำอะไรอ่ะทำบุญปลายปีก็เลยแบบ ชวนน้องๆแบบเฮ้ยเราจะมาคนเดียวเราก็กลัวไง จะเลยชวนคนอื่นมาด้วย มาดูว่ามันเป็นยังไงกัน พี่รถ กลัวว่าพี่รถอ่ะ เฮ้ยพี่รถซื้ออะไรเนี่ย
ฮะ
ควร
ควร
ซื้อที่ไหนเนี่ย ซื้อเสื้อที่ไหน
ไม่รู้พี่ป๋องเขาให้ แต่ว่าเขาให้แต่เขาให้แล้วเหมือนเขาให้หรือด่าก็ไม่รู้นะ
ควร ว่าไง
เอาแล้วกูมีเสื้อคอบยให้
เดี๋ยวไปแยกดิแยกแล้วมันไม่เพราะ ควร เดี๋ยวนี่ป่าช้า เดี๋ยวนะพามาดูก่อน อันนี้ก็เหมือนเป็นสุสานนะลุงโก้เนาะ
ครับหรือเขาเรียกว่าป่าช้า
แต่ว่า ก็ อย่าง feel เนี้ย feel เนี้ยลุงโก้ feel เนี้ยเหมือนคนจีนถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่ข้างในเนี่ยมันเป็นเหมือนเจดีย์เล็กๆก็เข้าใจว่าใส่กระดูกก็แหละ อันนั้นก็เป็นแบบไทยๆ ก็ผสมผสานกันชลบุรีคนจีนเยอะ คนไทยเชื้อสายจีนเยอะ
บางทียุคสมัยมันก็เปลี่ยนนะป่าบางทีเขาก็ทำเป็นอย่างนั้น ถ้าคนจีนก็ทำอย่างนี้ถ้าคนไทยสมัยก่อนก็อย่างนี้แต่เมื่อกี้ป่าถ้าดูตรงนั้นน่ะตรงถนนน่ะตรงนั้นน่ะเขตสุสานเก่า
ไปดูดิป่ะไปดูเดินไปดู
ป่าช้า ป่าเห็นได้ปะ น่ะ
อันไหนอะ
ตรงนั้น
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งนี้
เนี่ยถนนตัดผ่าน
อ๋อถนนตัดผ่านป่าช้า
ใช่
ใช่ไหม โอ้ยแล้วเขาขุดมาไม่เจอกระดูกอะบ่อเนี้ย ข้างในนี่ยังไปได้อีกนะครับผมอยู่เราสองคนสามคนสี่คนเนี่ยเราอยู่ที่ วัดหนองขยาด อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับยังไม่ได้เข้าไปในคาเฟ่เลย มาจอดรถลงมาก็เห็นถึงแบบความตื่นตาตื่นใจ คือตรงนี้อ่ะที่ลุงโก้บอก
โอ้ยป่าระวังก็เนี่ยพอถนนตัดผ่านอ่ะก็ดู อัฐิก็อยู่เนี่ย แสดงว่าเขาก็ตัดเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ผมว่าป่าช้าเก่า
เป็นที่สาธารณะว่างั้นเถอะจะไปตัดตรงนู้นก็เป็นทุ่งนาชาวบ้านอ่ะ
ใช่ ใช่ไง
ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปในคาเฟ่ป่ะพี่โก้ใช่ไหม ฮะ
เนี่ย เหมือนเตา
เหมือนเตา
เหมือนเมน
เหมือนเมนเหรอ อาจจะเผาแมวเผาหมาป่ะ ใช่ไหมเตาเล็กๆอ่ะ
น่าจะเป็นอย่างนี้
หรือยังไงเผาเด็กบ้าไม่ใช่หรอก
น่าจะเก่าแล้วเนี่ย
แต่เก่าแล้ว ป่าช้า มันจะน่ากลัวไปที่นี่คือประชาการ์เด้นก็คือสวนของประชาชนสวนของคนทุกคนหรือจะให้น่ากลัวหน่อยก็ ป่าช้านะลุงโก้เนาะ
ครับ
ป่ะ เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เข้ามาดูเข้ามาดูนี่ feel like a garden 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 เลย นี่ น้ำตกทานสวรรค์ นี่ เฮ้ย เออเก๋ดีเก๋ดี
กาแฟสั่งด้านนี้ได้เลยนะครับ น้ำเขียวน้ำแดงที่ชงไว้ข้างหน้าหยิบได้เลยนะครับ ไม่มีเจ้าของครับ
นี่เหรอโอ้ยขอบคุณพี่
ทานได้เลยนะครับ
นี่เป็นโรง
ครับ
เอาไว้สำหรับทำบุญ
ใช่ครับทำบุญใส่ตังค์เลย
ขนมก็ทานได้นะครับ
S1 ปูหนึ่ง
เขาเอาไว้ทำอะไรพี่
ครับ
ทำเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เอาไว้ซื้อวนซื้อของเนี่ยครับ
ก็มาเอาซื้อมาทำทานอีกทีนึง
ใช่ครับ
เออ
ทานได้เลยนะครับน้ำเขียวน้ำแดงนี้หยิบทานได้เลย
จ้าพี่จ๋า
ได้เลยครับ
กาแฟสั่งที่ผมได้เลย
อันนี้ขนมตอนนี้ก็ทานได้เลยนะครับลองดูครับ
พี่นิดเดี๋ยวถามพี่ดีกว่าไหม
สมครับสมได้เลย
พี่ขออนุญาตถาม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน
ป่าช้าการ์เด้น
ป่าช้าการ์เด้น
ใช่ตรงบริเวณเนี้ยเป็นป่าช้า
ทั้งหมดนี้นะเข้ามาเป็นป่าช้าการ์เด้นเดี๋ยวก่อนพี่อะไรเนี่ย
ผมชื่อชาติ
พี่ชาติ
ครับ
พี่ชาตินะ พี่ชาติ เป็นอะไรจิตอาสาอาสาสมัครลูกศิษย์วัด
เป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่
เป็นลูกศิษย์
ครับ
เป็นลูกศิษย์วัดนะ
ครับ
อยู่ที่นี่
ครับ
ทำหน้าที่อะไรพี่
ก็ช่วยเหลืองานอยู่ที่นี่แหละครับเวลามีงานมีอะไรก็เข้ามาช่วยกันเหมือนอยู่เนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยก็
เดี๋ยวนะ
ช่วยกันชม
ตอนยังไม่เปิดไมค์เนี่ยมันอีกเสียงหนึ่งทำไมเปิดไมค์ปุ๊บเสียงมันเปลี่ยนอ่ะ
จะเอาเสียงไหน
เออเอาเสียงธรรมดาแต่มันต้องมาหล่อหล่อเออแล้วจะหล่อทำไมล่ะ
เอาเรียวๆเลยเรียวๆเลย
เออ
เออ
เรียวๆหรือเร็วๆเร็วๆนะ
ครับ
ถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะเจอซ้ายมือเนี่ยเป็นซุ้มกาแฟก่อนเลยซุ้มเครื่องดื่มกินฟรี
ก็
หยิบดื่มฟรี
แล้วแต่จะทำบุญใครจะทำบุญก็ทำบุญที่ตู้ข้างหลัง
แล้วแต่ ไม่ตู้ก็จะเป็นโรง
ใช่
นะเป็นโรง
มันจะเข้าคอนเซ็ปต์กับป่าช้าก็เลยมาตั้งไว้นิดนึงแต่จริง
ในนี้ทั้งหมด ป่าช้าการ์เด้น
คุณก๊อฟครับคุณก๊อฟได้แล้วนะครับ S1
ดำริวัตถุประสงค์เนี่ย หลวงพ่อ
ใช่ครับ
เพื่อ
ก็ทำไว้เพื่อให้คนญาติโยมที่มาทำบุญ
ได้แล้วนะครับคุณก๊อฟ
แล้วก็เข้ามาปฏิบัติธรรมเพื่อเข้ามาเนี่ย
ครับปูหนึ่งนะครับคุณก๊อฟครับ
คำว่าป่าช้าป่าช้าใครๆพอนึกถึงคำว่าป่าช้ามันก็น่ากลัวไม่มีใครอยากจะเข้ามาในป่าช้าแต่พี่เดินเข้ามาเนี่ยบรรยากาศป่าช้าถ้าไม่บอกตรงเนี้ยพี่รู้ไหมว่าเป็นป่าช้า
ไม่รู้แต่อันเนี้ยมันคือถ้าไม่บอกป่าช้ามันก็ไม่มันก็เป็นสวนน่ะ
ใช่
เป็นสวนเป็นที่พักผ่อน
นั่นแหละมันก็คือเข้ามา
ก็ทำให้ลดความน่ากลัวเป็นที่พักผ่อน
ใช่ปรับความน่ากลัวคำว่าป่าช้าลงมาแล้วก็ จากที่เคยเอากระดูกไว้ตามเจดีย์ก็จะเอามาไว้ที่โคนต้นไม้เนี่ยอย่างต้นไม้ที่มีชื่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ก็มาขุดฝังไว้ที่โคนต้นไม้
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ
จะเดี๋ยวมันไปถึงนั่นแล้วเพราะนี่มันก็มี
ต้นแถวนี้
ก็เนี่ยมีเกือบทุกต้นแหละครับที่มีชื่ออยู่อ่ะ
เดี๋ยวไหนชื่อไหน
น่าชื่อที่ติดอยู่ที่ต้นไม้เนี่ย
ชื่อต้นไม้ชื่อคน
ชื่อคน
บ้า
แล้วถ้าบางคนก็ไม่เขียนชื่อจะเขียนเป็นคำคมเป็นสุภาษิตสอนเนี่ยเหมือนอย่างต้นข้างหลังเนี่ย
แต่ทุกต้นที่มีป้ายติดคือมีกระดูกอยู่ข้างล่างทำเป็นปุ๋ยเลย
ใช่ก็คือ6 เดือนมันก็ย่อยสลายไปแล้วอย่างคนบางคนเนี่ยเผาแล้วเนี่ยไม่เอาไปลอยอังคารก็จะเอามาฝังไว้ที่โคนต้นไม้
แล้วใครเป็นคนฝังก็ญาติฝังเอง
ก็พระอาจารย์กับพระที่นี่แล้วก็ญาติมาทำขุดหลุมแล้วก็ฝังกันที่
เราใช้คำว่าถ้ามันเป็นไม้ สุ แต่ไม้เล็กๆก็ไม่มีใช่ไหม
ก็มีเกือบทุกต้นแหละครับ
เหรอไม้ใบที่อยู่ตามริม
ก็นั่นแหละครับแล้วแต่ต้นใหญ่ข้างหลังเนี่ยน่าจะ 30
คือจากเป็นสถูปเป็นเจดีย์
ก็จะปรับมาเป็นประมาณนี้
ปลูกสร้างยุ่งวุ่นวายเปลืองตังค์
ใช่ใช่ ใช่
นี่เลย
ใช่
ขุดหลุมเพาะมาปุ๊บกระดูกใส่ต้นไม้ปัก
ใช่ ใช่ก็คือมันต้นไม้ปลูกหรือไม่ก็
งาม
ใครจะซื้อต้นไม้มาปลูกไว้รอก็ได้ใช่
ก็ได้ อันนี้แหละ
อันนี้ก็มีมาจองไว้เหมือนกัน
เหมือนคำโบราณที่บอกไว้นอนคุยกับรากต้นไม้ก็นี่แหละของจริงได้เห็น
เนี่ยแหละครับ
แล้วก็ลดความน่ากลัว
ใช่ครับ
มีประโยชน์ปิดกี่โมง
ปิด ป่าช้าตรงเนี้ยคือเปิดจนถึงกลางคืนแต่ว่ากาแฟเนี่ยจะปิดประมาณ4 โมงเปิด8 โมงปิด4 โมง
อืม
ให้บริการแล้วก็จะปิดทุกวันจันทร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือคนค่อนข้างเยอะ
เออ วันจันทร์เหนื่อยพัก
ช่วงเนี้ย <laughs> มันก็เลยพักเครื่องด้วยเพราะว่าชงกันเครื่องมันน็อกไปตวงละ
คุณเอกครับ กาแฟได้แล้วนะครับคุณเอก แบล็คน้ำผึ้งเอสชาเขียว
ใช่ครับ
ของในนี้ไม่มีขาย
เพราะที่นี่ ไม่มีการขายไม่ได้ตั้งราคาขายว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้ถ้าอะไรอยากจะทำบุญก็ทำบุญที่ตู้
อ่า อยากกินก็หยิบไปอยากทำบุญก็หยอดซะแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่เข้าตามนั้นเองไม่ได้มีไม่ได้
อืม จะอยู่3 นาที5 นาที10 นาทีครึ่งวันก็อยู่ไป
ได้ ได้ไม่ได้มีจำกัดอะไร
อืม
ก็คือหลวงพ่อท่านคือทำไว้รองรับ ไว้ให้ บริการไว้อันเนี้ยมาพักผ่อนกัน
อืม นี่แบบ จริงจังมากนะเนี่ย
อันนี้ก็คือเขา บางคน เนี่ยได้มาจากที่เขาถวายมาเป็นไม้เป็นบ้าน
เออ
ประมาณนี้เพราะที่เนี่ยเป็นพระที่วัดเนี่ยคือทำขึ้นมาสร้างขึ้นมา
โอ้ถ้าหมูเก่งเลยนะ
8 เดือนนะครับตรงเนี้ย
สวยเลยนะพี่กลัวผีปะ
บ้า
มีใครกลัวผีมั่ง ใครไม่กลัวผียกมือ
ผียังไม่หลอกหรอกคนน่ะหลอก คนน่ะหลอก
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ใช่ เพราะอยู่เนี่ยทำมูลนิธิกันอยู่นั่นแหละ
คนน่ากลัวกว่า นะผมว่าดูว่าทรงก็น่าจะทำมูลนิธิแหละอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ
ก็อยู่กับผีกันอ่ะ วันมันก็อยู่กับผีอยู่กับป่าช้ากันเนี่ย
ก็ดู ทรงแล้วว่าน่าอยู่มูลนิธิแหละ
คือหลักๆเนี่ยมันจะมีโครงการของที่วัดของที่พระอาจารย์ท่านคิดขึ้นมาชื่อโครงการเจ็บจนจาก
ครับ เจ็บจนจาก
ใช่
อืม
ก็คือเอาไว้ใช้เอาไว้ช่วยคนที่มีรายได้น้อย
ครับ
ที่ เจ็บป่วยที่ไม่มีเงินรักษาตัว
อ่า
ป่วยไม่มีเงินรักษาก็จะมีเป็นพวก
อ่า
แพมเพิร์สเป็นพวก
อืม
อะไรพวกยาอะไรเงี้ยเอาไว้ช่วยบางทีถ้ามันเดือดร้อนมาแล้ว
ครับ
ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่ได้ว่าช่วยสัก
อ่า หมายถึง
อย่าง
ใครจะมาขอความช่วยเหลือคนชาวบ้านแถวนี้หรือว่าทั่วไปใครจะมาขอความช่วยเหลือหลวงพ่อก็ว่าไป
ใช่ก็คือ ใช่ก็คือ ใช่ คนแถวบ้านชาวบ้านด้วยแล้วก็ข้างเคียงตำบลข้างเคียงจังหวัดข้างเคียงอย่างถ้าอยู่ต่างจังหวัดบางทีคนที่เขามาทำงานที่นี่ต่างจังหวัดเหนืออีสานอะไรเงี้ยมาทำงานที่นี่
ครับ มาเจ็บมาป่วยที่นี่ว่างั้น
ใช่ตายที่นี่ก็คืออาจารย์ก็จะจัดงานศพให้
ถ้ามาขอความช่วยเหลือนะ
เข้าใช่ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือก็เข้าโครงการ
เจ็บจนจาก
โดยที่โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร
เจ็บคือเจ็บป่วยได้ไข้ ต้องการของใช้หยูกยา
มันก็จะมีเป็นพว
ของที่จำเป็นต้องใช้
กเตียงอะไรเงี้ยเตียงนอนที่ป่วยนอนติดเตียงก็จะมีไว้ให้ยืม
ซึ่ง ตรงเนี้ย มีไว้ให้หยิบยืมหลวงพ่อก็จัดหามาได้มาจากทางไหนบริจาคมาบ้างอะไรก็บ้างก็แล้วแต่ซึ่ง
ใช่มีรถ ใช่ ใช่
นี่คือเจ็บจนก็คือ
คนที่มีรายได้น้อยที่ไม่ค่อยมีพอก็จะมีเป็นพวก
น้อย
อาหารข้าวสารอาหารแห้งคือมันมีลูกศิษย์ลูกหา
มาขอรับได้ที่วัด
มาถวายไว้อะไรเงี้ยก็จะช่วยอาจารย์ก็จะส่งไปช่วยถ้ารู้ว่าป่วยก็จะส่ง
ครับ ครับ จากก็คือการตาย
ตายก็ใช่ใช่ใช่
เรื่องโลงเรื่องเผาเรื่องสวดเรื่องโน่นนั่นนี่
ใช่ ก็จะอาจารย์ก็จะจัดมาให้
พระอาจารย์ทางวัดจัดการให้
ใช่
ก็มาขอความ
ช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์ท่านก็ช่วยให้
นะที่วัดได้วัดไม่ได้บอกชื่อเลยวัดหนองขยาดย้ำอีกทีอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ สักครู่ว่าจะถามโน่นนั่นนี่ ในส่วนที่เรามา ถ่ายมาเที่ยวเรามาเที่ยวดีกว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายหรอก เดี๋ยวพระอาจารย์ว่าตำหนิเอา ก็คือการเปลี่ยนความน่ากลัว ความเชื่อความน่ากลัวของคำว่าป่าช้าคำว่าสุสานให้กลับกลายเป็น
ป่าช้า
สถานที่ที่ น่ามาสัมผัสน่ามาเที่ยวน่ามาพักผ่อนน่ามา ทำบุญ คือได้ทุกอย่าง
ก็จะมีมุมตรงเนี้ยที่เป็นธรรมะมันเป็น
นะฮะ
หนังสือธรรมอะไรเงี้ยมาศึกษามาอะไร
มานั่งอ่านหนังสือมาโน่นนั่นนี่ได้แต่ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าต้นไม้ที่แขวนป้ายชื่อหรือว่ามีรายละเอียดไว้ในแต่ละต้นเนี่ยมีกองกระดูกของผู้วายชนอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้
ฝังไว้ที่โคนต้นไม้
ฝังไว้ที่โคนต้นไม้เปลี่ยนจากสถูปอัฐิเจดีย์เล็กเจดีย์น้อย
เอามาฝังไว้ที่โคนต้นไม้เนี่ย
มาฝังไว้ที่โคนต้นไม้ให้มันร่มให้มันเย็นส่วนญาติเขาจะมาทำบุญก็เขาก็จะมาทำบุญที่ตรงนี้แหละ
ก็จะมา ใช่
นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ เขาเรียกว่าไง ได้ทุกอย่างนะพี่นะได้ทุกอย่าง
มันจบที่นี่
จบที่นี่
ตั้งแต่เกิดยันตาย
เกิดยันตายจบที่นี่แล้วที่นี่ไม่มีค่าเข้า
ไม่มีไม่ได้เก็บค่าเข้าไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะเพื่อนๆนะมีโอกาสผ่านมาทางนี้หรือว่าตั้งใจมาก็มา
นอกจากว่าใครอยากจะทำบุญก็ร่วมบุญกัน
หยิบกาแฟมาแก้วหนึ่งฟรีเลยแต่ถ้าอยากจะทำบุญก็ใส่
ที่ตู้
ที่ตู้มีจุดเดียวด้วยนะฮะดูด้านหน้าเข้ามาก็อยู่ซ้ายมือเลยเป็นโรงเป็นตู้ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้บาท50 100 500แล้วแต่ตามอัธยาศัยจะหยิบกี่แก้วก็ได้ นะฮะ ให้ที่เขาวนๆคนมีของมาบริจาคได้ไหมอย่างเจ็บจนจากอย่างที่พี่ชาติว่าเนี่ย
ก็ถวายเข้าโครงการได้บางทีก็จะถวายโลงศพ
นะรถเข็นโลงศพโน่นนั่นนี่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่เป็นโลงศพ ถวายเข้าโครงการถวายช่วยก็คือร่วมด้วยช่วยกันกับโครงการได้
อ่า อ๋อก็ได้เนาะ
ได้
เพราะว่าเบื่อบาง
เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาถวายกันอยู่
เพราะว่าอย่าง
ช่วยกันอยู่
บางครอบครัวเนาะ ญาติติดเตียงเขามีอาจจะมีเตียงมีเครื่องมีโน่นนั่นนี่แล้วไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
ก็เอามาถวาย
ก็อาจจะมาอานิสงส์
มาถวายเข้าร่วมโครงการเอาไว้ให้คนที่เจ็บป่วยต่อไปเอาไปใช้งานต่อเนื่อง
ถวาย ก็ได้บุญต่อเนื่อง นะ อ่ะก็ฝากไว้เข้าไปดูที่เพจได้ไหมพี่
ก็ได้
มีเผื่อเพื่อนๆแล้วดูไม่ทันมีช่องทางติดต่อเพจก็คือเพจวัดเลย
ก็จะมีแล้ววัดเพจวัดเลยชื่อวัดเลยครับคือมันไม่ก็ทำไว้เฉพาะ
ครับมีอะไรก็ฝากเอาไว้ติดตามข่าวสารได้นั่นเพราะว่าถ้าเกิดจะทักข้อความมาเนี่ยแอดมินน่ะไม่ค่อยตอบแอดมินขี้เกียจ
แจ้งข่าวสารอะไรเงี้ย
ใครเป็นแอดมินพี่
ผมแหละ ก็เราก็จะดูเนาะความตามทาง
แล้วก็ใครที่มาติดต่อหลวงพ่อออกสื่อสัมภาษณ์โน่นนั่นนี่ไม่ท่านไม่ออกสื่อนะครับ
ไม่ออก
ไม่ออกสื่อนะฮะท่านขอ ปฏิบัติช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยมอย่างเงียบๆที่นี่
ท่านบอกท่านไม่พร้อมออกสื่อ
ไม่พร้อมนะฮะ อ่ะก็มาทำบุญได้บุญได้กุศลได้ความสบายอกสบายใจที่วัดหนองขยาดแล้วก็ที่ ป่าช้า
การเด่น
การ์เด้น
ที่นี่สวยกว่าเขาทั้งหมดเพราะอะไรรู้ป่ะดูเซนซือเขาดูฮวงจุ้ยอ่ะ คุณจะมาทางไหนแล้วแต่มันจะเป็นชั้นๆแต่ละหลุมนี่ไม่มีบังกันเลยเห็นไหม เขาจะวางสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา สมัยก่อนเซนซือเนี่ยที่เนี่ยอย่าง ที่หนึ่งครับเพราะว่ามันเป็นตั้งแห่งแรกในประเทศไทยที่ล้างป่าช้า ที่เนี่ยแห่งแรกในประเทศไทยที่ล้างป่าช้าสมัยก่อนรัฐ
ครับ
อำเภอเขาจะเอาที่ทำสนามบินเล็กไง
ครับ
ที่อำเภอเก่าอ่ะ
ฮะ
แล้วก็ล้างเรื่องเกิดเรื่องล้างป่าช้าก็เพราะตรงนี้แหละ พระเอาไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
โหผีมันอาละวาด นายอำเภอข้าราชการพวกสมัยก่อนนะ เอานอนไม่หลับทั้งวันทั้งคืน
เพราะอะไรฮะ เพราะว่าผีมันเยอะ
เฮี้ยนมันเฮี้ยนเนี่ยมัน
ทำไมเขาถึงเฮี้ยนอะเฮีย
ไม่รู้มันทำไม่ถูกต้องและอย่างหนึ่งแบบเขายังไม่อยากไป
ตอนนั้นก็คือรวมๆ100 ปีที่แล้ว
ใช่100 ปีที่แล้วเป็นป่าเป็นน้ำทะเลขึ้นมาถึงนี่
ครับ
แล้วทีนี้ทางการเขาให้เป็นพอทำพิธีล้างป่าช้าเสร็จทางการเขาให้ตรงเนี้ยเป็นที่ฝังไร้ญาติแล้วก็มอบที่ให้สำหรับสาธุชนมาใช้
อ๋อ
เนี่ยสมัยท่าน พ่อร5
ครับ
ร5อย่างนี้เป็นที่เลยก็เป็นที่แบบนี้ไปแล้วทางโรงเจก็ซื้อทางนู้นเพิ่ม
ครับ
มีชาวบ้านเขาขายก็ซื้อเพิ่ม ล้างป่าช้าเองเนี่ยผมเองผมก็ไม่กล้า
ครับ
สมัยก่อนเห็นไม่ได้เดี๋ยวนี้ยัง ค่อยชั่วหน่อยได้เมื่อก่อนเนี่ยหลุมมันเต็มอย่างนี้หมด
โอ้โห
เขาผิดฮวงจุ้ยไง
ครับ
ก็เลยผมมาถากหมดเนี่ยถากหมดนะ
อันนี้คืออะไรอะครับเตาอะไรนะ
อ๋อเอาไว้เผาพวกกระดาษ
พวกกระดาษเงินกระดาษทองอ่ะ
พวกกระดาษเงินทองเนี่ยมาเผามันจะได้ไม่กระจิวกระจาย
ครับครับ
อืม
ไหนตรงไหนพี่หลุม
นี่ไงหลุมหลุมนี้ก็หลุมนู้นหลุมสามหลุมอ่ะ
อันนี้ที่บูรณะใหม่ อันนี้เพิ่งบูรณะเสร็จเมื่อก่อนมันเป็นหลุมโบราณเลยเดี๋ยวไว้ผมจะเอาส่งรูปไปดูนี่ครั้งที่หนึ่งอันเนี้ย100
อืม
โอ้อันนี้เก่าหลุมแรก
ปี อันนี้หลุมแรกเลย100 ปี
หอยตีอันแรกเลย
แล้วไม่มีครั้งที่2 3 4 5 6 7มารวมอยู่นี้เพราะถือว่าอันนี้เป็นหลุมปฐมฤกษ์ เป็นปฐมฤกษ์
แต่เรา ถ้าบางที่ก็เดินลงไปได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับเขาไม่ให้เดินลงอยู่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวไม่มี
ที่เดินลงได้หมายถึงเขาขุดเอาไว้สำหรับล้างป่าช้าแล้วมาฝังใหม่
แล้วก็มาเอาเท่าเอากระดูกมาฝัง
กระดูกมาฝังแล้วก็ปิดแล้วปลูกหญ้าอันนี้ผมบูรณะใหม่นะเนี่ยไม่งั้นไม่มันแตกมันเป็นโบราณเลยแหละเป็นแบบไม่หินไม่ขัด
เฮียเขาแล้วเขาแยกไหมครับแยกฝั่งหญิงฝั่งชายนะแยกใช่ไหมคือผู้หญิงฝั่งซ้ายผู้ชาย
อ๋อแยก ใช้ฝั่งขวา
ฝั่งขวา
อันนี้โบราณเนี่ยเขาไม่ได้ฝังเป็นหลุมนะเขาเป็นไห
เป็นไห
อันนี้เป็นไห
เป็นไหเป็นไห
ผมไม่กล้าขุดผมกลัวไป
อ๋อ
เขาใส่
โดนไห
ไหก็ประมาณเท่านี้เองพี่
ใช่ไหเล็กๆไห
อ๋อ
ไหเล็ก
กระดูกไหกระดูก หนังอ่ะผมว่าฉายตรงนี้ดีกว่าไหมดูสามหลุมเลย อันนี้ครั้งที่สอง ครั้งที่สองครั้งที่ห้า สองกับห้า
2 กับ 5คืออะไรครับ
ครั้งล้างป่าช้าครั้งที่สอง
อ๋อ
แล้วก็ครั้งที่ห้า เดี๋ยวไปดูด้วยกันอันนี้หลุมที่สองอันนี้ก็คือ80
อืมครับ
ปี อีกหลุมอยู่นี่ติดกันนี่แหละครับ
ไปหลุมที่สาม
อันนี้5 หลุม
ครับ
หนึ่งครั้ง10 ปี
อ๋อ10 ปีคือจะล้างป่าช้าทีหนึ่ง
ล้างทีหนึ่งครับที่นี่นะ
แล้วก็เอาศพมารวมกันในหลุมอ๋อ
เอาศพมารวมกันว่าหลุมไหนพอมีที่เหลือก็จะลงไปตรงนั้น ถ้าหลุมไหนไม่เหลือก็
อืม
ไม่เอาแล้วแต่หลุมครั้งแรกใน100 ปีครั้งแรกเนี่ยที่อันนะจะไม่เอาไปรวมเลยถือว่าเป็นหลุมปฐมฤกษ์ไม่อยากเอา
อ๋อ
ครั้งที่อื่นไปขุด5 ครั้งนี่ไง3
อืม
6 7 8 9 3 6 7 8 9
อืม
หนึ่งหลุมลูก2 5 9 ครั้งพอดีหลุมนั้นแต่หลุมนั้นน่ะ80
อืม
ปี
ครับ
หลุมนี้ก็70 ปี มันจะเรียงมา 10 ปี10
อืม
ปี10 ปีแต่นี้หลุมเนี้ยครั้งที่9เนี่ยปี54ปี54 10 ปีครั้งหนึ่ง10
อ๋อ อ๋อ
ปีครั้งหนึ่งและนี่ผ่านมา10 ปีแล้วทุกคนบอกว่าทำไมสว่างประทีปหรือเม่งเต็งไม่ล้างนายกชัยบอกว่า ของเราเบอร์หนึ่ง
อืม
ของเราสุดยอดแล้ว9 ครั้งแล้วเลข9แล้วพอแล้วสมัยก่อนส่วนมากไม่มีญาติ
อ๋อ อ่าฮะ
จิ้มไปตรงไหนก็เจอสมมุติว่าเมื่อก่อนอำเภอใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ
เซ็นเซอร์สมัยก่อนจิ้มไปก็เจอจิ้มไปครั้งก็เจอเพราะมันขนถูกทับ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 กัน
อ๋อก็ขุดก็ล้างก็ออกมา
เป็นป่าช้า ป่าช้าโบราณแบบทำนองป่าช้าเม
อ๋อื่
อก่อนไม่เจอฝังที่ไหนก็ขุดฝังขุดฝัง
อืมอืมอืม
หนูบอกก่อนว่าปีนี้หนูน่ะเป็นโต๊ะจีนก็จริงแต่มันเป็นคือธีมแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
เข้าใจ
บางธีมที่นครนายกที่สว่างอริยะ
อาริยะ
ผมเป็น หมูกระทะ
อ๋อได้ข่าวเหมือนกันว่ามีหมูกระทะมีหมูกระทะ
นี่แหละที่ผมทำ และเชื่อไหมว่าจุดที่เนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ทำโต๊ะจีนผี
อ
แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยไปทำกัน
ืม ครับ
ที่เขาถูกหวยรวยเบอร์
อ่
อื
ได้โชคได้โชค
าครับครับ
ม
นี่แหละมันเกิดจากที่นี่
ครับ
นี่แหละมันเกิดจากที่นี่ที่สว่างประทีปนี่
ประทีป
แล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวไป
นะวันนี้ก็ถือเป็น วันพิเศษวันหนึ่งออกมาต่างจังหวัดที่ชลบุรีมากินข้าวมา
เฮียลองถามเขาดูดิรู้จัก ช็อปป่ะ
ดูสถานที่ นะครับที่เราจะทำกิจกรรมทำบุญปลายปีนี้แล้วก็ไปที่ที่แบบ
ถ้าเขาทำเนี่ยเขาเคย นั่ง ผี
ฮอตฮิตอย่าง
แต่ผมมาจำหน้าพี่เขาไม่ได้ผมรู้จักแต่พี่เอ
ป่าช้าการ์เด้น นะ ก็
ที่เป็นโปรดิวเซอร์
ได้ รู้สึกประทับใจอ่ะประทับใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะกินอะไรอ่ะ
อยากกินผัดกะเพรา
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อร้านอะไรอ่ะจ๊ะ ชื่อร้านนี้ร้านอะไรจ๊ะ แม่ค้ายังงงอ่ะ ร้านตำเตะปาก หรือตำเตะปากอะไรใช่ป่าวะ
ใช่
คือตำเตะปากตำเตะปากที่อยู่ในศรีราชา แฟนรายการ The Shock
พี่หญิงร้านพี่หญิง
ร้านพี่หญิง เป็นแฟนรายการ The Shock จริงๆเขาเป็นแฟนรายการผีทุกรายการแหละ <laughs> เรามาที่นี่เราก็เลยแวะมาอุดหนุนเขาหน่อยนะฮะ นี่ เมนูธรรมดาธรรมดาเลยแต่ว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องยำนี่ไข่เจียวหมูสับ อันนี้พริกแกงทางใต้ ไหนบอกไม่ออกเหลืองไม่ออกขมิ้นออกแดง เป็นพริกแกงแถบระนอง นะไก่ผัดพริกแกงชอบมาก นี่ส้มตำไทย ส้มตำไทย นมเอ้ยลูก
โอ้ย
อ้าวสะดุดรักซะแล้ว
นม
ชื่อลูกหล่อชื่ออะไรนะ
คีนครับ
ฮะ
คีนครับ
ยีน
คีน
คีนลอยคีนนะ คีนเป็นลูกพี่หญิง ใช่ป่ะ
นั่งเถอะนั่ง
ร้านชื่ออะไรเนี่ย
ตำเตะปากครับ
และหน้าร้านมันทำไมชื่อยำกับยำอ่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
ตกลงมีชื่อทั้งหมดร้านนี้มีกี่ชื่อ
และอีเจเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เป็นชื่อครับ ตำเตะปากศรีราชาครับ
ใบอีเจ
ใช่ครับ
อีเจนี่หมายถึงใคร
แม่ครับ
แม่
ก็คือตามหมุดอ่ะใช่ไหมตามหมุด ในหมุดมันชื่อว่าอะไร
ในเพจชื่ออะไร
ตำเตะปาก
ตำเตะปากมันมีคำแปลไหม ไม่ได้รู้
เหลารวมทะเลนะคะ
พี่ทำไมมันเหลามันคืออะไรอ่ะ
เหลาไม่มีเส้นไงคะก็เป็นแบบ
อ๋อคือแบบเกาเหลาอะเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นส้มตำ
ไม่กินเส้นกัน
อ๋อ มันคือเกาเหลาคือส้มตำเกาเหลา
ใช่
แม่ครัวมีเมนูน้ำอะไรแนะนำไหม ฮะ ต้มแซ่บอะไรจ๊ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อ่อนกระดูกอ่อน
เจียวได้ เดี๋ยวเราจะบันเทิงอร่อยกันละ หิวละ จบ1วันสำหรับวันนี้ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาได้มาอยู่3จ็อบ จ็อบแรกคือไปที่ ป่าช้า
คาเฟ่ป่าช้า
ป่าช้าการ์เด้น ป่าช้าการ์เด้นที่พนัสนิคมแล้วก็มาที่ศรีราชามาดูพื้นที่ในการจัดงานทำบุญ ปลายปีแล้วก็เสร็จสับเรียบร้อยเราก็มาฝากท้องไว้ที่ ตำเตะปาก บายเจ๊ เจ๊หญิงนะครับตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านถ้ามีโอกาสวันหยุดมีภารกิจเดินทางออกมาเมื่อไหร่ก็จะ เก็บคลิปมาฝากนะครับ เก็บบรรยากาศของพวกเราชาว The Shock ในวันหยุดวันว่างนะ มาฝาก ไปเดินทางโดยสวัสดิภาพครับทุกท่าน บ๊ายบาย